และเปิดบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษ และเป็นเอมิลสมิธโลที่วิ่งมาเข้าฮอตตามที่นัดกันไว้เมื่อปีที่แล้ว ส่งให้อาร์เซนอลขึ้นนำ1-0 จังหวะต่อมาในนาทีที่ 27 จากจังหวะสวนกลับเทียนี่นั้นเปิดบอลขึ้นหน้าให้โอบาเมยองที่หมุนตัวจ่ายเราก็เป็นไมเคิลแจ็คสัน และเป็นสมิธโลที่เล่นสปีดควบบอลขึ้นหน้าก่อนจะตบกลับมาให้โอบาเมยองที่ตวัดยิงด้วยซ้าย บอลเด้งดึงๆพุ่งเสียบเสาสองไปอย่างสวยงามส่งให้อาร์เซนอลทิ้งห่างเป็น2-0 จังหวะต่อมาเกมสวนกลับของอาร์เซนอลนั้นมาแผลงฤทธิ์อีกครั้ง โดยสมิธโลนั้นวางบอลออกขวาไปให้ซาก้าที่ลากบอลจี้ใส่แนวรับของสเปอร์ก่อนจะจ่ายทำชิ่งกับตูดของแฮร์รี่เคนและซัดด้วยขวาบอลพุ่งเสียบเสาสองเข้าไป และช่วยให้อาร์เซนอลทิ้งห่างเป็น3-0แบบสุดมัน จังหวะต่อมาเป็นสเปอร์ที่ได้ลุ้นบ้าง โดยบอลมันทะลักมาถึงเอเมซอนที่ส่งต่อให้เคนก่อนที่เคนจะแตะบอลขึ้นหน้าและซัดเต็มแรง บอลพุ่งแรง 750 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่แรมเดลนั้นยังพุ่งปัดช่วยเซฟเอาไว้ได้ จังหวะต่อมาในนาทีที่ 79 จากความขยันของเจ้าหนูไบอันกิลที่ตามไปเสียบบอลจนบอลทะลักไปถึง